ยืนตรงๆนี่
ผมจะกลับบ้านก่อนนะ
ครับ ขับรถดีนะพี่
หืม
ขับรถดี
ขับยังไงยาง พี่ยางยางยางกลับบ้านเลย
ครับผมส่ง แม่ชนมอไซค์ทำไมเรา เสื้อพี่เป็นโคตรเรืองแสงอ่ะที่เวลาส่องกับไฟอย่างเงี้ยคือรถไม่กล้าชนอ่ะ โคตรเท่อ่ะพี่ ไปดิ มองหน้าพี่เมียเลยพี่ดำด้วยอ่ะ มองไม่เห็นเลย
คนดำดำคล้ำดำดูดี
อ่า
คนดำดูกี่ทีก็มีเสน่ห์
เออ
คนดำดูเหมือนเท่แต่จริงใจนะ
เออคารมคมคายยิ่งนัก นะท่าน โอ้เสื้อโคตรเหลืองแสงไม่วิ่งทำอะไร เอา พี่มองเห็นเขาชัดอ่ะเสื้อพี่อ่ะ พี่ทำอะไร
ง่วงนอน
มากลับบ้าน
ง่วงนอนกูง่วงนอน
ไปเร็วส่องไฟให้พี่เนี่ย
ไหนวะเนี่ย
นี่ไงบ้านพี่ เออแสบตาจัด อะไร
อันสรรพสิ่งมากมีเรื่องมองหมดไป
อืม
โทรเอาอะไรกับชีวิตคน
อืม
เราก็เล่นมันก็เล่นกับคน
อืม อะไรอ่ะ
อ้าวเพื่อมึง
บ่นอะไรอ่ะ ไปครับบ้าน
อ๋อชิบ
น่ะแม่พี่ยืนรออยู่นั่นน่ะ
แม่จ๋าแม่แม่
<laughs> เขาบอกเขาคิดถึงบ้านคิดถึงแม่เขาบอกไม่ได้กลับบ้านนานไปกลับบ้าน เร็วปีใหม่แล้วไปสวัสดีแม่หน่อย
จัด แม่ มาโอคลังโอ้ยมาตะยู มาได้รัง
นอนพักผ่อนเด้อหลับฝันดีแม่โอ่งโอ่ง เดี๋ยวก็ตายแล้ว เคยรู้จักไหมกจดตบปออ่ะ
ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
ฮะ รู้จักไหมกจดตบปอรู้จักไหม ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งอ่ะ ไปเข้าบ้านไปแม่พี่รออยู่ เร็วรักครั้งนี้เราไม่ได้เจอกันนานกี่ปีแล้วนะ เนี่ยมาหาแม่แล้วอ่ะไป
เจ็บเรื่องนี
ไปเข้าไปหาแม่หน่อยเร็วแม่พี่
้ โคตรทรมานเลย
แม่พี่คิดถึงเร็วพี่
ไม่เหมือนเธอเลย
เร็ววันนี้ที่รอคอยแล้วพี่ปิง
เลยมีความรัก
ว่า
มากมาย
วันวันนี้ที่รอคอยแล้ว เข้าไม่ได้
เจ็บแล้วไม่จำ
เขาขังพี่เขาไม่ให้พี่เข้าแล้ว วันนี้ที่รอคอย
อ่าโอเคอะไรอะไรโอเคเออกูไม่โอเคด้วยนะเนี่ย
ที่ได้ ที่ได้เจอบ้านพี่แล้วนะไปแล้วครับบ๊ายบายโหเสื้อพี่เป็นเรืองแสงจริงว่ะ <laughs> ทะล็อกแล้ว
วีรพัฒน์ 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 อาชีพหายแล้วเข้าบ้านไม่ได้อีกพ่อกู
ตอนปีไปพี่ นี่ไงปีอ่ะเอ้า
วีรพัฒน์ ไม่ไหวไม่ไหว
ไปเขาล็อกประตูไม่ให้เข้าบ้านนู่นเปิดแล้วไป โอ้แม่พี่ไปแล้วครับเจอกันครับพี่เจอกันตรงมันเด้อบ๊ายบายครับ